มายูมิจัง Channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำหมูผัดพริกอ่อนกันค่ะ วัตถุดิบมีกระเทียม พริกขี้หนู หมูสไลด์ พริกอ่อน ต้นหอม คื่ช่าย เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันตามด้วยกระเทียมค่ะ ผัดให้หอมๆค่ะ พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วเพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยด้วยพริกขี้หนูค่ะ แล้วใส่หมูสไลด์ตามลงไปได้เลยค่ะ พอหมูเริ่มสุกก็ใส่พริกอ่อน ต้นหอมตามลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยพริกไทยเกลือค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ สุดท้ายใส่คื่ช่ายเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ผัดต่ออีกนิดแค่ผักยุบตัวก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆค่ะ ไว้ไปลองทำทานกันที่บ้านดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มายูมิจัง Channel ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ